ครูทั้งหก ทุกคนเนี่ยอ้างว่าตนเอง เป็นพระอรหันต์หมดเลยนะทั้งหมด
นี่นะเนี่ยเป็นพวกนี้นะ
อ้างตัวเองว่าตัวเองคือพระอรหันต์
แต่พอพอพอไปแสดงธรรมแข่งกับพระพุทธเจ้าแพ้พระพุทธเจ้าทั้งหมดเลย
ใช่ พระพุทธเจ้ามันพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้คิดจะแข่งหรอก
ใช่ไม่ได้ยึดแข่งเขามาท้า
แต่ว่า ตอนสุดท้ายเนี่ย บทสรุปคือตอนสุดท้าย สรุปได้ดีมากตอนสุดท้ายถ้าใครเอาไปอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับปัจฉิมโอวาทใน เขาเรียกใน ในปรินิพพานสูตร ปรินิพพานสูตรเปรียบเสมือนการสรุป หลวงพ่อ หนังเนี่ยเรื่องราวต้นเรื่องเป็นยังไง ใช่ไหม
ครับ
กลางเรื่องดำเนินไง จบเขาจะสรุป
ครับครับ
ต้นเรื่องเนี่ยเป็นอะไรต้นเรื่องก็เป็นเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าที่เสด็จออกบวชเพราะอะไร ใช่ไหม
ครับ
เพราะทุกข์ไง
โอเค
ใช่ไหม กลางเรื่องคือการดับทุกข์
การบรรทุก
วิธีการดับทุกข์
หาหนทางหาหนทาง
วิธีการดับทุกข์
หาหนทางดับทุกข์
อืมการบรรทุก
สุดท้ายตัวสุดท้ายคือสรุปอะไร สรุป
สรุปผล
วิธีให้ผลของการปฏิบัติ
ปฏิบัติทั้งหมด
แห่งการพ้นทุกข์
เนี่ยเรื่องหนังเนี่ย
ครับ
สรุปเรื่องการพ้นทุกข์ฉะนั้นบทสรุปสุดท้ายก็คือตอนที่ ที่ปัจฉิมโอวาทที่ตอนตอนก่อนที่จะ พูดคำว่าปัจฉิมโอวาทมี นาย มี มีปริพาชกอ่ะ ปริพาชกก็คือนักบวชนอกศาสนาคำว่าปริพาชกนะคือนักบวชนอกศาสนาไม่ใช่ศาสนาพุทธนะก็อยู่ในกลุ่มของพวกนี้ เนี่ยปริพาชกอ่ะปริพาชกมาบวช ก็คือตัวคนสุดท้ายคือสุภัททะปริพาชกถูกไหม
สุภัททปริพาชก
สุภัททะเนี่ยสุภัททะเป็นลูกของ ลูกหลานของ
พราหมณ์
จำชื่อไม่ได้นะของพราหมณ์คนหนึ่งอ่ะ นะพราหมณ์คนนี้ คือมีพระภิกษุรูปหนึ่งสมัยก่อน บวช บวชแล้วก็ปฏิตั้งใจปฏิบัติปฏิบัติตั้งใจปฏิบัติแล้วสุดท้ายก็ ไปรับฉันเพล คือมีลูกลูกนายพรานคนหนึ่ง นะ ก็ไปถูกใจกับลูกนายพราน เนี่ยไปถูกใจลูกนายพรานเนี่ยนายพรานก็ถามว่า เธอทำอะไรเป็น ใช่ไหม นักบวชทำอะไรได้ใช่ไหม
ครับ
บอก ทำอะไรไม่เป็นคือไปไปชอบอ่ะไปบิณฑบาตทุกวันแล้วชอบแล้วชอบแล้วคิดจะสึกเห็นผู้หญิงนะ นะก็คิดจะสึกแล้วก็สึกดังใจอ่ะพอสึกเสร็จก็ทำอะไรไม่เป็น
ฮะ
นะพอทำอะไรไม่เป็นก็ ผู้หญิงก็เอาตีนถีบตีนอะไรคือทำอะไรไม่เป็นอ่ะใช่ไหม
ครับ
ก็ได้แต่แบกแบกอะไรแบกเนื้อล่าเนื้อล่าสัตว์ก็ล่าไม่เป็นใช่ไหมแต่แบกเนื้อตามนายพรานอ่ะวันไหนนายพรานไม่ ไม่ออกไปล่าสัตว์ตัวเองก็ทำไม่เป็นจน ทะเลาะกันแล้วเลิก เลิกกับผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมมีลูกด้วยกัน แต่ไอ้ลูกคนนี้ที่คลอดมาคือสุภัททะ ปริพาชก นะตัวสุภัททะ แล้วสุภัททะเนี่ย ก็ไปเรียนรู้ ค้นหาก็เรียกค้นหา
ไตรเทพไปเรียนไตรเทพ
เอ่อ ค้น ค้นหาอมตะอมตะธรรมเหมือนเหมือนพระสารีบุตร
อ่า
ก็ไปหาอาจารย์นี่ไปหาเก่งกันเนี่ยคนเนี้ย เก่งไปหาคนนี้อ้าวก็สอนว่าตัวเองก็เป็นพระอรหันต์ไปหาคนนี้ไปเป็นลูกศิษย์ครูทั้งหกหมดแล้ว
สุภัททะ
ทุกคนอ้างว่าเป็นพระอรหันต์หมดเลย ฉะนั้นสุภัททะนี่ พอรู้ข่าวไปศึกษาพวกนี้จนรู้หมด แต่ข้องใจว่าเอ๊ะหนทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์
ก็ยัง มันอยู่ที่ไหน <laughs> มันอยู่ตรง
ทำไมมันไม่เหมือนกันเลยแต่ละคนอ่ะ
เออ
ใช่ไหมในหกคนปฏิบัติไม่เหมือนกันเลยแต่อ้างว่าตนเองเป็นพระอรหันต์ แล้วตัวเองลองปฏิบัติดูเอ๊ะมันก็ไม่เห็นดับทุกข์อะไรได้ พอรู้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานใช่ไหม ด้นด้นด้านด้นมาไกลเลย
ที่ว่ารูปสุดท้ายที่ว่าพระพุทธเจ้าตรัส
ใช่
จะบวชให้น่ะ
ใช่ตอนแรกไม่ได้คิดจะบวชนะมาเพื่อต้องการถามปัญหาว่า จะถามปัญหากับพระพุทธเจ้า คือทั้งหกเนี่ยคนเนี่ยใครกันแน่
เป็น
ที่เป็นพระอรหันต์
ไม่มีใครทัก
จะมาถามพระพุทธเจ้า
มีใครยอมรับ
เพราะตัวเองข้องใจว่าอุตส่าห์เป็นลูกศิษย์ทั้งหกคนแต่กลับ
ไม่ได้เรื่อง
ดับทุกข์ก็ไม่ได้ดับ แล้วการปฏิบัติก็ต่างกันคนละเรื่องกันเลยนะ
ครับครับ
แล้วบอกว่าเป็นพระอรหันต์ตกลงจริงๆก็ข้องใจตกลงหกคนนี้ใครกันแน่ที่เป็นพระอรหันต์ ใช่ไหมถ้าเป็นทั้งหกคนทำไมการปฏิบัติไม่เหมือนกัน ใช่ไหม
ใช่
ก็เลยดิ้นรนมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพอเข้ามาถึงพระพุทธเจ้าอยู่ในขั้นปรินิพพาน พระอานนท์ก็ห้ามพระอานนท์ห้ามบอกอย่า
แต่พระพุทธเจ้าท่านรู้แล้วนะ
อย่าไปรบกวนพระองค์เลยแต่ว่าเวลาตอนนี้คือท่านท่านท่านเวลาสุดท้ายของท่าน
รอรอสุดท้าย
สุภัททะก็จะไปให้ได้ก็จะไปถามให้ได้จนพระอานนท์ห้าม ถึงครั้งที่สามพระพุทธเจ้าก็รู้พระพุทธเจ้าว่า
ด้วยญาณด้วยญาณก็
อานนท์อย่าได้ห้ามสุภัททะเลยให้เข้าให้สุภัททะเข้ามาหาเราเถิด
จะสำเร็จ
สุภัททะไม่ได้มาเบียดเบียนเราหรอก แต่สุสุภัททะมาถามธรรมน่าจะเป็นประโยชน์แก่ชาวโลกได้ นะ ก็เข้าไปพอเข้าไปปุ๊บ กราบ ปฏิ ก็ไม่ได้คุยสนทนาพระพุทธเจ้าอะไรมากเพราะรู้ว่าพระองค์ไม่สบาย
ตรัสไม่กี่คำเอง
ก็ถามคำถามเลย ข้าพระองค์อยากทราบว่าครูทั้งหกเนี่ยใครคือพระอรหันต์กันแน่ถามตรงๆพระพุทธเจ้าเลยอ่ะ พระพุทธเจ้าตอบว่าไง
ไม่มี
ถ้าเป็นพวกเราเราต้องตอบว่าอ๋อไม่ใช่เลยองค์เนี้ย
ครับครับ
ถ้าเป็นพวกเราใช่ไหมตอบยังไงอ๋อพวกนั้นมันหลอกใช่ไหมพระพุทธเจ้าไม่ไม่ตอบอย่างนั้น
จะต้องตอบอย่างนั้นอยู่แล้ว อ่าใช่ ไม่ได้ตอบอย่างนั้นเลย
พระพุทธเจ้าตอบว่าไง ตอบว่าสุภัททะคำถามที่เธอถาม จงหยุดไว้ก่อน
เออ
เธอจงฟังเรา นี่พระพุทธเจ้าตอบว่า เธอจงฟังเรา นะ สุภัททะ ตั้งแต่ตถาคต นะเสด็จออกบวช ตั้งแต่ อายุที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมมาถึงปัจจุบันห้าสิบเอ็ดปีแล้ว ห้าสิบเอ็ดพรรษา ไม่เคย เห็นมี มรรคมีองค์แปดในคัมภีร์หรือคำสอนใดเลย ท่านพูดนี้อย่างนี้เลยนะ ไม่มีมรรคที่มีองค์แปดในคำสอนใดเลย ท่านบอกสัมมณะขั้นที่หนึ่ง สัมมณะขั้นที่สองสัมมณะขั้นที่สาม สัมมณะขั้นที่สี่ก็ไม่มีในคำสอนใดเลย สุภัททะ มรรคมีองค์แปด
เป็นหนทาง
มีในคำสอนนี้ สัมมณะขั้นที่หนึ่ง สัมมณะขั้นที่สองสัมมณะขั้นที่สาม สัมมณะขั้นที่สี่ก็มีในคำสอนนี้ สุภัททะ ถ้าว่าภิกษุทั้งหลาย ที่มาเฝ้าพระองค์นะถ้าว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ พึงกระทำมรรคมีองค์แปดให้เกิดขึ้นแล้วไซ โลกนี้จะไม่ว่างเว้นซึ่งพระอรหันต์
พระอรหันต์ ในคำนี้ตรงที่พระองค์ตรัส
นี่ข้อสรุปคือสุดสุดท้ายอ่ะ
สุดท้ายเลย
ฉะนั้นคนที่จะมาบวชเนี่ย เข้าในพระพุทธศาสนา ได้รู้คำว่ามรรคมีองค์แปดไหม นี่สำคัญอยู่จุดนี้สรุปประเด็นเนี่ย ฉะนั้นถ้าคนเข้าใจคนก็เออทำยังไงเราทำมรรคมีองค์แปดให้เกิด ถูกไหม เรารู้แล้วตอนนี้พวกเราเรารู้แล้วใช่ไหม เวลาสวดเรารู้สัมมาทิฏฐิสัมมา
สังกัปโป
สังกัปโปสัมมาวาจาสัมมาวะ
มาวาจาสัมมา อาชีโว
กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิแปดข้อ
โตสัมมาอาชีโว สัมมา วาโมสัมมา สัมมาสมาธิ ขอบคุณครับ
เรารู้แล้ว รู้แล้วทำไง แล้วทำยังไงให้มันเกิด
ปฏิบัติ
นี่ไงจุดสำคัญเนี่ย
จิตชอบสมาธิชอบ
ทำยังไงให้มันเกิดเกิดยังไงอ่ะ เนี่ย
ทำให้เป็นขันติ
เนี่ยสำคัญที่ตรงนี้ที่ว่าที่ที่เราไหนๆจะบวชบวชมาเนี่ยคำว่าทำให้เกิดมรรคแปด อัตถังคิกะอัตถัง
มรรค
อัต
อัฏฐังคิกะมัคโค
อัตถัง
ถัง
อาคิกะมัคโค
อัตถัง
อัตถัง อาคิมัคโค อาคิมัคโค ใช่ป่ะ
อัตถัง
อาคิมัคโค
กะ
ไม่ใช่
มัคโค
รู้แต่ว่ามัคโคมีแน่นอน
มาโค
จำได้แต่มัคโค
อัตถังคิกะมัคโค อัตถะแปลว่าแปด
มันตับไปว่าแปดอ๋อ
มรรคมีองค์แปด
อัฏฐะนี่แปลว่าแปด
คิกะมัคโคเหรอ
เราเคยได้ยินว่า อัฏฐบริขาร
อ๋อ
บริขารแปด
บริขารแปดนะ
นะ
ที่ฝ่ายที่ตอนอุปชาให้
สัตตะเจ็ดสัตตะเนี่ย
อ๋อ
สัตตะสัตตมีแปลว่าที่เราลงมีเนี่ยแปลว่าที่เจ็ด
ที่เจ็ด
แต่สัตตะเฉยๆแปลว่าเจ็ด อัฏฐะ แปลว่า แปด ถ้าบอกอัฏฐมีแปลว่าที่แปด ลงมีเข้าไป ใช่ไหมฉะนั้นไอ้ที่กะเนี่ยมาจากคำว่าองค์
องค์อ๋อ องค์อ๋อคิคิกะนี่นะ
เนี่ย เออแปลว่าองค์ มาจากอะไร อังคะ
อังคะ
มาจากศัพท์อังคะเนี่ย
อ๋ออังคะ
เนี่ย มาศัพท์อังคะ
อังคะ อังคะอังคิเนี่ย
ไม่มันแล้วมันลงมันลงปัจจัยหลายตัวถึงจะเป็นอย่างเงี้ยนะมัคโค
อ๋ออ๋อ
นะมัคโคก็คือทาง
ก็ก็มักมักแปดใช่ไหม
เออก็คือทางทางดำเนินนะสู่ความดับทุกข์แปดประการ ถ้าแปลให้ถูก ทางดำเนินสู่ความดับทุกข์แปดประการ
จับทุกทั้งแปดแปดประการ
นะ ก็ไล่กันไป
แปดประการ
สัมมาเมื่อกี้แปดข้อ เวทาทำความดับทุกข์แปดประการหมายความว่าต้องทำทั้งแปดข้อ เกิดขึ้นพร้อมกัน ระดับสูงสุดนะโลกุตระนะไม่ใช่นั้นนะ
โลกุตระ
ต้องทำแบบดับทุกข์ขึ้นพร้อมกัน ขณะจิตเดียวทำยังไงให้เกิดขึ้นพร้อมกันนะสัมมาสัมมา
สัมมาสัมมาวาจาใช่ไหม
ไม่ทั้งหมดเนี่ยต้องทำให้เกิดขึ้นพร้อมกันนะตั้งแต่สัมมา
ตั้งแต่ตั้งแต่สัมมาสัมมาทิฏฐิสัมมาวาจา
สัมมาทิฏฐิสัมมาวาเอ่อสัมมากัมมันโตสัมมาวายาแปดข้อทั้งสติสมาธิทุกอย่าง
อืม ทั้งหมดแปดข้อ
ต้องเกิดขึ้นพร้อมกันเขาเรียกว่ามรรคเกิด
พร้อมกันและ
ป๊อกเดียวเท่านั้นน่ะต้องทำให้เกิดนะไม่ใช่ทีละอย่างนะ สมมติทำสมาธิอ่ะ กำลังนั่งอยู่ กำลังนั่งอยู่แต่บอกว่าเดินหนอเดินหนออย่างนี้สัมมาสัมมาวาจาไหม
สัมมาวาจา
วาจาไหมล่ะสัมมาไหมล่ะ
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
กำลังนั่งอยู่แต่บอกอะไรเดินอยู่เดินอยู่
เดิน อืม
ถูกป่ะ
ใช่
ไม่
ฉะนั้นการกำหนดเขาต้องบอกเวลาเราไปปฏิบัติขณะจิตหนึ่งต้องกำหนดให้ถูกใช่ไหมถูกอาการใช่ไหม
ถูกอาการของเขา
ถูกอาการของสภาวะ
ตามอาการของเขา สภาวะมันนะ
สภาวะธรรมอ่ะต้องถูกอาการ ถ้าไม่ถูกอาการมันไม่ใช่สัมมาวาจา
ไม่ตรง ใช่มันไม่ไม่ใช่
ใช่ไหม ฉะนั้นสติและสมาธิมันจะเกิดขึ้นพร้อม ฉะนั้นถ้าเราเรียนเดี๋ยวสักพัก แต่น่าจะเป็นถึงประโยคสามถึงจะรู้ว่ามรรคเบื้องสูงกับมรรคเบื้องต่ำเป็นยังไง คนมาทำบุญเนี่ย ทำบุญกับพระที่กำลังทำมรรคให้เกิด มรรคเบื้องต่ำ กับมรรคเบื้องสูง คนที่มาทำบุญเนี่ยถวายทานนั่นถวายทาน ถ้าถวายกับคนที่ทำบุญด้วยมรรคเบื้องสูง พระที่ปฏิบัติอยู่อะทำมรรคเบื้องเบื้องสูงบุญจะได้เยอะ
ครับ
ถ้าทำกับพวกมรรคเบื้องต่ำก็บุญน้อยลง เราเรียนเราจะรู้เลยว่าวิธีการทำมรรคให้เกิดทำยังไง สมมติพระกำลังเดินจงกรมอยู่ เดินเดินอยู่ นะพระกำหนดระดับไหน ถ้ามาถวายทานขณะนั้นก็ได้บุญเยอะ แต่ว่าถ้าพระหยุดแล้ว หยุดเดินใช่ไหมขณะหยุดเดินสติหลุดหน่อยหนึ่งมรรคเบื้องต่ำทำอยู่อะ แต่สติหลุดไปนั่งสนทนาโยมแล้วสนทนาสักพักแล้วถวายทานเนี้ย เนี่ยเขาเรียกมรรคเบื้องต่ำ กำลังทำมรรคเบื้องต่ำฉะนั้นต้องถ้าเรียนไปจะรู้ฉะนั้นผมถึงบอกว่าหลวงพี่เป็นพระวิปัสสนาจารย์นะถ้าเข้าถึงเข้าใจในการ เรียนแล้วปฏิบัติแล้วลึกซึ้ง นะมันมีทั้ง คือบางคนอ่ะเขาจะเอาแค่อะไร ผมเห็นอ่ะ คือเขาจะเอา มาจากเฉพาะ เอ่อ เนี่ย
อืม
รู้คำว่าพุทธวจนะ
นะกับพระโอษฐ์
กับพระโอษฐ์ บางคนเนี่ย คุยกับผม เป็นญาติญาติที่ไปอยู่อเมริกาเลย โอ้พวก พวกอรรถกถา อรรถกถา ไม่ฟังอรรถกถา ต้องฟังพุทธวจนะหรือมาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า อันนี้คือมาแก้เขามาแก้คำพระโอษฐ์ แต่ต้องเข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างพระพุทธเจ้า ตรัสออกมาเนี่ย คนบางคนปัญญามันไปไม่ถึงนะ
อื้อหือ
คือไม่เข้าใจความหมายที่พระองค์พูด ฉะนั้นอรรถกถาจารย์ จะขยาย อรรถกถาจารย์หมายว่า พวกคนคนคนกลุ่มนี้คือพระอรหันต์นะ คือพระอรหันต์ครูบาอาจารย์ที่ระดับสูงเลยมีสติปัญญามาก มาขยายเนื้อความของพระโอษฐ์ ของพุทธวจนะ ทำให้เข้าใจขึ้น คนบางคนกลับมองว่า ฉันไม่เชื่อหรอกนี้ เอาแต่ตรงนี้ แต่ในพระไตรปิฎกมีอรรถกถาจารย์ด้วย
ครับ
ในธรรมบทเนี่ย ถ้าอรรถกถาจารย์ไม่ขยายเนื้อความ อ่านแล้วงง เพราะพระโอษฐ์ท่านสรุปพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดพูดลักษณะคืออะไรพระพุทธเจ้าคำพระพุทธเจ้าที่สำคัญที่สุดคือ ท่านพูดเป็นอย่างนี้ แล้วพูดเป็นปรัชญา
ปรัชญา
พูดแล้วให้คิด พระพุทธเจ้าจะไม่พูดสอนคนซ้ำๆซ้ำซากซ้ำซากนะท่านไม่พูดนะ อะไรท่านพูดแล้วเคยพูดมาก่อนแล้วท่านจะพูดอย่างนี้นะ เคยพูดท่านไม่พูดซ้ำ เพราะพูดซ้ำน่าเบื่อใช่ไหมบางคนฟังใช่ไหมท่านบอกธรรมเก่า
น่าเบื่อ
แปลในธรรมบทจะรู้เลยนะมันเป็นธรรมเก่า ธรรมเก่าแสดงว่าพระองค์เคยพูดมาแล้ว นั่นแหละ ฉะนั้นนี่เป็นความรู้ให้พวกเรารู้แล้วกันว่า คำสอนของพระองค์คำว่าผู้สอนเนี่ย ฉะนั้นพระองค์เนี่ย เหมือนเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเราคุยกับ มหาบุญยอดใช่ไหมที่ถวายหนังสือมาใช่ไหม ผมแทนที่ผมคุยธรรมดาผมถามต่อเลย ที่นั่นการทำคือไปอยู่อเมริกาไงอาจารย์ที่ของซื้อเนี่ย ไปอยู่อเมริกาที่นั่นเป็นยังไง ก็เขาไปทำ meditation อย่างเดียวหมาย meditation ทำวิปัสสนาอย่างเดียวสอนกรรมฐานอย่างเดียว อาจารย์เป็นยังไงที่นั่น เขาให้ความสนใจ เขาให้สนใจดี ที่นั่นก่อนทำงานห้านาทีเนี่ยต้องทำสมาธิเป็นต้น ก็มาจากไหนวิธีการสอนตอนนี้ฝรั่งที่มันชอบใจอ่ะ มันชอบใจเพราะครูบาอาจารย์เราของเราคือสติปัฏฐานสี่ใช่ไหม
เห็นป่ะ
ไม่จากสยาดอนั่นแหละจากพม่านะ ที่ไปอยู่ที่นั่นฝรั่งมันถึงเชื่อ แต่ถ้าถามว่าสอนแบบครูบาอาจารย์แบบบ้านๆเนี่ยอย่างอะไรที่มันดังๆเนี่ยลองไปสอนพม่าเออเอออเมริกามันจะเอาไหมล่ะ
ไม่เอา
มันจะถีบส่งไล่ออกจาก
เขาเขาจะเอาสติปัฏฐานสี่อย่างเดียว
จากประเทศด้วย เออ
วิปัสสนา
ตอนนี้ด่วนเลยนะสำนักปฏิบัติธรรมเมื่อวานเพิ่งออกข่าวมา ที่ปฏิบัติธรรมที่ไหนไม่ใช่สติปัฏฐานสติปัฏฐานสูตร โดนปิด
มันปิดหมด
สั่งปิดเลยนะมหาเถรสมาคมอ่ะ ไม่สมเด็จสังฆราชอ่ะพูดเลยเมื่อวานอ่ะ เนี่ย ดูข่าวเลย แล้วสำนักปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ถ้าบางที่ไม่มีพระวิปัสสนาจารย์อยู่ ก็ให้ปิดเลย เพราะไม่งั้นจะมีอะไร มีสำนักแบบ อะไรที่สอนมั่วๆบางคนเนี่ยที่ข่าวลงเยอะแยะเนี่ยใช่ไหมหลวงพ่อ สอนมั่วๆสอนแบบนึกเอา <laughs> เขาเรียกวิปัสสนึก <laughs> นึกเอาเหาะเหินเดินอากาศได้
เพราะ
เอ้ยนั่นน่ะ
เพราะเพราะพวกนี้ทำให้มีให้ให้มันเกิดมรรคองค์แปดในตัวโดยเฉพาะกำหนดให้ถูกอาการกำหนดให้ให้เห็น
ใช่มรรคแปด
ใช่มรรคแปดเกิดในอยู่ทั้งหมดเลย
มรรคแปดต้องเกิดพร้อมขณะจิต
พร้อมขณะจิตที่มันกำหนดอยู่
พระพุทธองค์เวลาตอนที่ถามว่า เจ้าชายสิทธัตถะ เนี่ย ที่ผมเคยถามเจ้าชาย ถามอีกทีก็ได้สิทธัตถะ พระพุทธเจ้า ผมถามอย่างนี้ เจ้าชายตอนพระพุทธเจ้าตอน ตอนมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติ เสด็จอุบัติขึ้น เจ้าชายสิทธัตถะ มีอายุเท่าไหร่
ยี่ ใครนะ
นะไม่ถามไม่ไม่ฟังคำถาม
ฟังแล้วแต่ไม่รู้
ตอนพระพุทธเจ้า องค์นี้นะเสด็จอุบัติขึ้นเป็นพระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะอายุเท่าไหร่
เจ้าชายสิทธัตถะอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ยี่ยี่สิบเก้าอ่า
อันนั้นตอนบวช
ตอนบวชไงตอน
วันบวชยี่สิบสอง
ไม่ใช่
เนี่ย
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
เป็นพระพุทธเจ้าตอนอายุเท่าไหร่
ตอนอ่า
เออไม่ใช่เออบวกไปอีกหก
บวกไปอีกหกอ่ะบวกอีกหกพรรษา
อ่าเท่าไหร่
อายุ
ไม่บอก
ก็ อ่าก็เท่ากับสามสิบห้า
โอ้นักทำเอง เออนักทำเองต้องคิดอะไรมาก สามสิบห้าพรรษา
สามสิบห้าพรรษา
ก็บวกอีกหกก็สามสิบห้า
เออ สามสิบห้าพรรษา แล้ว ขณะที่พระพุทธเจ้าโอ้เจ้าชายสิทธัตถะกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นโพ ใช่ไหม
ใช่
นั่งอยู่ที่บัลลังก์ ใต้ต้นโพ
มีพญานาค มีมาร
ใต้ต้นโพที่นั่งอยู่ใต้ต้นโพเนี่ย ขณะนั่งลงตอนนั้นเป็นพระพุทธเจ้าอย่างอย่างตอนแรก
ยัง
ต้นศรีมหาโพธิ์ถ้าจะไม่ลุกขึ้น
ยัง
ยังใช่ไหมยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ใช่ไหม
ยัง ยังเป็นเจ้าชายอยู่
เป็นเจ้าใหญ่
ถ้ายังไม่ลุกจะไม่ไปลุกขึ้น
มาสำเร็จเอาตอนรุ่งสาง
ตอนพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ขณะนั้น เจ้าชายสิทธัตถะนี้ดับอาสวะกิเลสหมดสิ้นใช่ไหม
ใช่ ดับหมดสิ้น
ใช่ไหมดับหมดสิ้นเลยใช่ไหมหลวงพ่อ
ครับครับ
สมมติดับหมดสิ้นป๊ะ แล้วเป็นอะไรเป็นพระพุทธเจ้าเลยไหม
ยัง
อ้าว
เป็นอนุตตรสัมมา เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว เป็นแล้ว
ดับกิเลสสิ้นเชิง
สิ้นเชิงแล้วใช่เป็นพุทธเจ้าท่าน
โป๊ะ สมมตินั่งกำหนดนั่งพิจารณากำหนด
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ปวดหนอปวดหนอสมมตินั่งนานแล้วเนี่ยนั่งตั้งแต่หัวค่ำอ่ะไม่ลุกเลยอ่ะ
นั่งนานแล้วไม่ลุกเลย
จนรุ่งสาง
ปวดหนอปวดหนอทรมานอึดอัดหนออึดอัดหนอ
ชนะมารทั้งเก้าได้
ใช่ไหม
ขนาดนั้น
พอนั่งปุ๊บปุ๊บ พอดับวูบ เหมือนพวกเรานั่งสมาธินะนั่งนั่งกำลังปวดปวดอยู่หายวูบปลิดทิ้งเคยมีไหม
มี
มี
อืม
อ่าเคยมีใช่ไหมเนี่ยหายวูบปลัดลักษณะเดียวกัน แต่พระองค์ดับกิเลสสิ้นเชิงวูบ วูบแล้วก็หลังจากนั้นเป็นอะไรเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหม
เป็นพระเจ้าเลย
แสดงว่ามันขณะจิตเดียวใช่ไหมแค่นี้เองใช่ไหม
ลัดนิ้วก้อยหนึ่ง
ดับกิเลสปุ๊บก็ เป็นพระพุทธเจ้าเลยใช่ไหม
เกิดขณะลัดนิ้วก้อยหนึ่ง ทันที
นั่นคือเขาเรียกมรรคแปดมันมีกำลัง
มีกำลังสูงสุด
มันเต็มรอบมานานแล้วท่านปฏิบัติมาเต็มรอบ
โอ้บุญใช้งานนี่
ทำบุญกุศลอะไรทุกอย่างเต็มรอบพอถึงจุดหนึ่งอ่ะ เนี่ยเหมือนเราว่ายอ่ะ ว่ายน้ำเหนื่อยแทบตายว่ายมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติใช่ไหม เนี่ยพอไปถึงเนี่ย เอามือไปแตะตลิ่งโป๊ะ ถึงฝั่งใช่ไหม
วูบทันทีเลย
วูบเดียวฉะนั้นเป็นเพียงแค่ขณะจิตเดียว
จมเลย
หลวงพี่เพชรอ่ะ ตั้งใจปฏิบัติลองตั้งใจอ่ะขอเอาจริงเอาจังถ้าคนตั้งใจเอาจริงเอาจัง ฉะนั้นการดับกิเลสสิ้นเชิงอ่ะบางคนอ่ะ เขาเรียกว่ามันมีเสขากับเสขาใช่ไหม นะดับกิเลส ฉะนั้นบางคนอ่ะเราไม่รู้หรอก เนี่ยที่เราเจอทุกคนอ่ะ พระนักปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติเราก็ไม่รู้พระอยู่ตามป่าตามเขา เราก็ไม่รู้ ฉะนั้นอย่าไปดูถูกพระอย่าไปตำหนิพระพระบางคนเนี่ยเราเห็นแต่ข้างนอก ไปตำหนิท่านน่ะ ถ้าท่านคนนั้นเป็นอรหันต์เราก็ไม่รู้ถูกไหมตำหนิพระอรหันต์ตกนรกไหมล่ะ
บาป ตกนรกเลย
มหาศาลฉะนั้น
มหาศาลเลย
แม้แต่พระธุดงค์อะไรผมผ่านมาผมเนี่ยมาถึงอาน้ำอ่ะใช่ไหมต้อนรับขับสู้ เพราะผู้ปฏิบัติดี เราอย่าตำหนิโอ้พระรูปนี้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะนินทาก็เสร็จเหมือนกันใช่ไหมหลวงพี่อิม
ใช่
เออ หลวงพี่อิมมาผมไม่เคยรังเกียจอ้าวท่านเดินธุดงค์มา หรือสุดๆแล้วเนี่ยเดินธุดงค์กันมา เออ ฉะนั้น จุดนี้จุดสำคัญคำว่า คำว่า สัทธานี่ที่ผมพูดตรงนี้คือเพื่อให้รู้เข้าใจว่านี่คือพระศาสดาของเรา เราสมควรจะจะคลายจากศรัทธาไหมจากพระองค์เพราะพระองค์ตั้งใจ พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายโดยทั่วไปพระปัจเจกพุทธเจ้า บรรลุตนเองเสร็จท่านก็ไม่สนใจเข้าป่า แต่พระพุทธเจ้าองค์นี้ท่านอุตส่าห์เหน็ดเหนื่อยอ่ะ ท่านอุตส่าห์เหน็ดเหนื่อยขนาดไหนเพื่ออะไรเพื่อให้เราพ้นทุกข์ใช่ไหม
ใช่
ให้สัตว์พ้นทุกข์
เพื่อให้ให้ให้ข้ามฝั่งได้
ให้สัตว์ทั้งหลายพ้นทุกข์ให้ข้ามฝั่งได้
เหมือนคนรวยอ่ะรวยแล้วเฉยนั่งดูเฉยกูไม่สนใจโลกนี้ก็มี
มีครับมีมีเยอะ
อืม
ใช่ไหมแต่บางคนรวยแล้วยังโอ้โห ยอมเหน็ดเหนื่อยเพื่อช่วยให้สังคมดีขึ้น ให้ประเทศชาติดีขึ้นพระพุทธเจ้าเหมือนกัน แต่พระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เปรียบไม่ได้เลยสำหรับคนทั่วไป ฉะนั้นเวลาเราท้อ เราทำอะไรให้นึกถึงพระพุทธเจ้า สู้หน่อย เนี่ยเรียนสองสามวันแล้วไม่เอาแล้วงานกูยุ่ง <laughs> ถอยดีกว่าไม่ใช่ อดทนทำไปเถอะ นะเราก็ค่อยๆแบ่งเวลาของเรา ถ้าฝึกปฏิบัติงานบ่อยๆมันจะไม่ยุ่ง ถามว่าผมเองอะเคยยุ่งไหมยุ่งสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ใครทำอะไรก็ทำไปทำก็ทำไป จิตเราไม่ยุ่งด้วยไง ไม่วุ่นวายหรอก จิตนะก็แบ่งเวลาค่อยๆทำไป เราตอนนี้ ผมก็คิดว่าในหนึ่งร้อยผมเพิ่งได้สักหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เอง ก็พยายามตระหนักอยู่อะ ตัวเนี้ย มรรคแปดนะฉะนั้น สัทธาราเราพอรู้นะฉะนั้นครูทั้งหกเนี่ย เป็นตัวเขาเรียก ส่วนหนึ่งครูทั้งหกหรือกับอีกกลุ่มคือเทวทัต ครูทั้งหกเหมือนศัตรูลำลอง แต่เทวทัตคือศัตรูถาวร
ถาวร
หนังอ่ะถ้าไม่มีตัวโกงไม่มีพระเอกไม่มีตัวโกงมันดูไม่สนุกนะผมว่านะ
อ่า
ฉะนั้นทุกอย่างท่านบอกว่า เจ้าหน้าเบอร์ผมพูดด้วยนะ ความดี กับความชั่ว สองอย่างนี้อันไหนดีกว่า
ไม่
เหมือนกันเลยมันเท่ากันหมด
ดีเท่ากัน
เออมันไม่ดีมัน
ไม่ไม่ไม่
ว่าอันไหนดีกว่ากัน
ดีไม่ไม่ได้มากเกินไปชั่วก็ไม่มากเกิน
ดีเหมือนกันหมดดีแต่ดีคนละอย่าง
กัน ดี
อืม
อ้าวสมมุติมีปากกาอ่ะหลวงพี่ อ่ะสองคนมีปากกา กับแก้วน้ำ อ่ะ มีสองอย่างเนี้ย หลวงพี่เพชรมีปากกากับแก้วน้ำหลวงพี่เพชรว่าอันไหนดีกว่ากัน
แก้วน้ำ บอกเลย
อันไหนดีกว่ากัน
ปากกาดีกว่า
นี่
ปากกาหลวงพ่อว่าไง
เท่ากัน
แก้วน้ำ
เท่ากัน
เออ แก้วน้ำดีกว่า
ไม่ดีเกินไป
ทุกอย่างมันดีทั้งหมด
จะเป็นปากกาก็ดีจะเป็นแก้วน้ำก็ดี
เมื่อกี้บอกอะไรดีกว่า
ปากกา
ปากกาดีกว่าใช่ไหม
แก้วน้ำแสดงว่าไม่กินน้ำ
ถ้า ถ้าหลวงพี่เดินธุดงค์ไปสักพัก
เออได้กินน้ำนะ
หิวหิวน้ำ
เห็นน้ำอยู่ <laughs> เป็นขอดขอดอยู่หลวงพี่เรียกหาปากกาเรียกหาแก้วน้ำ
เออจะเรียกหาแก้วน้ำ
ใช่ไหม มันอยู่ที่โอกาสของเราใช่ไหม
ไม่ก็เขียนปากกาใส่จีวรแล้วไปกางไว้
หลวงพี่บอกอะไร
ขอแก้วน้ำ
อะไรแก้วน้ำใช่ไหม วันหนึ่งเป็นนักธุรกิจร่ำรวยอ่ะ เขาบอกให้เขียนเช็คมาให้หน่อยเอาแก้วน้ำไปเขียนเช็คได้ไหม
โอ้ยแก้วน้ำผมเคลือบทองผมเอาแก้วให้เลย
ใช่ไหม ทุกอย่างเหมือนหลวงพ่อมันดี ดีทั้งทั้งสองอย่างแต่มันดีคนละอย่างคนละแบบและโอกาส
และโอกาส
ใช่ครับ
ตรงนี้ความดี ถ้ามีแต่ความดีอ่ะ ไม่มีความชั่วเลยจะรู้ไหมว่าคนนั้นเป็นคนดี
แล้วก็จะไปแล้วจะต้องมาปฏิบัติทำไม
ใช่
ไม่จะรู้ไหมว่าคนนั้นเป็นคนดี
เป็นคนดี
ใช่ไหม
ไม่รู้อีก
เพราะมันมีคนชั่วไงมันถึงมีคนดี
น่ะ
เพราะมันมีความดีมันมีความชั่วมันถึงมีความดี ฉะนั้นสองสิ่งนี้มันเป็นอุปการะกัน
อุปการะซึ่งกันและ
คู่
ทุก
กัน
กัน
อย่างในโลกนี้เขาบอกมีสองอย่าง
ทุกอย่างมันเท่ากัน
มีสองขั้วเสมอ
เราออกปากคนให้ไปอ่า คนฟันฟันนาเป็น แต่เกี่ยวข้าวไม่เป็นเราออกปากคนเกี่ยวข้าวให้มาฟันนาคนไม่ได้
อืม เขาเรียกสามัญลักษณะลักษณะเท่ากัน
ต้องใช้ให้ถูก
ลักษณะ
ลักษณะเสมอกันสามัญลักษณะ
เราไปถามอ่าคนที่อยู่ป่าว่าทะเลอยู่ไหนมันก็ไม่รู้
อนิจจังทุกขังอนัตตานี่เสมอกันหมด
ทะเลอย่างอย่างนี้ก็ไม่รู้แสดงว่ามันเท่ากัน
แล้วในโลกนี้ทุกอย่างเสมอกัน
คนที่อยู่ป่าคนอยู่ทะเลเท่ากัน คนทะเลก็รู้เรื่องนี้คนอยู่ป่าก็รู้เรื่องคนอยู่ป่า
ไม่มีใครเหนือใครหรอก ถูกไหม
ก็เหมือน
มีอย่างเดียวถ้าจะให้เหนือต้องใช้คุณงามความดีทำใน
ก็
น่ะ
สิ่งที่เป็นประโยชน์ นั่นแหละ
ก็เหมือน
แต่ไอ้คนเชื่อไอ้คนชั่วมันว่าไม่ดีนะ
ไม่ดีไม่ดีครับ คนชั่วว่าไม่ดี
ก็ว่าไม่ดีแหละ
เออคนชั่ว จะทำดียาก
แต่คนดีอยู่แล้วทำดี
คนชั่วทำ ทำดีแล้ว
ทำดียาก
ทำดีได้
มันลำบากใจ
แต่ทำชั่วไม่ได้